สวัสดีครับ ต้อนรับกลับมาสู่ PODCAST HR Talk นะครับ ประเด็นในวันนี้ที่หยิบยกกันมากับบทความซึ่งเป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งซึ่งทำไว้ค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็ตั้งแต่ปี 2010 นะครับ แต่พออ่านแล้วเนี่ยกลับทำให้ผมมีความรู้สึกว่างานวิจัยชิ้นนี้มันไม่ได้เก่าเลยนะ เพราะว่าเนื้อหาของมันแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในงานตั้งแต่ปี 2010 เนี่ย มันยังคงเป็นเนื้อหาที่ยังสามารถที่เอามาใช้ได้ในยุคปัจจุบันเหมือนกันนะ เพราะว่าเข้าใจว่าคงสภาพแวดล้อมคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากในแง่ของการบริหารคนนะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ก็คือ ชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับ Why Top Talent Leave Their Job ก็คือทำไมคนเก่งๆถึงเดินตบเท้าออกจากองค์กร ทำไมถึงลาออกจากงาน นะเป็นงานวิจัยของ Center of Management and Organization Effectiveness นะครับ ในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยวิจัยออกมาแล้วมี 5 เหตุผลหลักๆนะฮะที่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนเก่งๆในองค์กรเราเนี่ยอยากจะลาออกไปเลยฮะอยากจะออกจากองค์กรไปหรือไม่ก็ไม่อยากทำงานที่นี่ละนะครับตัดสินใจอยากลาออกแน่นอนถ้าเจอกับ 5 เหตุผล ดังต่อไปนี้นะครับ เหตุผลแรกก็คือเจอกับหัวหน้างานที่แย่ๆเอามาก สาเหตุอันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยกระทั่งปัจจุบันนะครับที่เรามีการทำเรื่องของ engagement survey หรือ satisfaction survey นะครับบางองค์กรก็ทำเรื่อง exit interview นะฮะผลออกมาส่วนใหญ่ถ้าทุกอย่างเชื่อถือได้เนี่ยสรุปออกมาก็คือเหตุการลาออกของคนเก่งส่วนใหญ่นะฮะข้อแรกก็คือมาจากหัวหน้างานนี่แหละ นะครับเขาก็ตอบมานะฮะว่าหัวหน้างานเนี่ยนะเป็นสาเหตุหลักซึ่งทำให้พนักงานเนี่ยหมดแรงจูงใจในการทำงาน เป็นสาเหตุที่ทำให้คนเก่งรู้สึกว่าไม่อยากที่จะสร้างผลงานให้กับองค์กรเนี่ย นะครับนั่นก็คือหัวหน้าเนี่ยให้ความมีพฤติกรรมออกมาคือไม่ให้ความสำคัญกับลูกน้องไม่แคร์นะครับบางคนก็ชอบใช้วาจาเสียดสีประชดประชันพูดจาเหมือนดูดีแต่จริงๆแล้วตลบหลังนะฮะอ้อมมาแล้วก็แทงเอาข้างหลังเลยก็มีนะมีเหน็บมีจิกมีกัดนะครับซึ่งพนักงานเก่งๆเนี่ยบางครั้ง กับพฤติกรรมเหล่านี้เขาไม่ค่อยชอบนะฮะคนเก่งส่วนใหญ่บางคนเท่าที่ผมเจอมาส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ทำงานตรงไปตรงมานะถ้าผิดว่าผิดนะฮะดีว่าดีนะอย่าอ้อมไปอ้อมมาบอกว่าดีแต่จริงๆแล้วในใจคิดว่าไม่ดีแล้วก็ไปเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปนินทาให้กับ manager ข้างๆฟัง ว่าลูกน้องตัวเองเป็นยังไงนะไม่ happy กับเรื่องอะไรบ้างนะครับนี่ก็คือหัวหน้างานที่ค่อนข้างแย่เอาทีเดียวแต่ความแย่ของหัวหน้างานมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้มันยังมีเรื่องของพฤติกรรมอย่างอื่นนะเอา เรียกว่าเอาผลงานของลูกน้องมาเป็นผลงานของตัวเองนะฮะลูกน้องทำดีก็ดึงกลับมาแต่ถ้าเวลาลูกน้องทำผิดพลาดก็โยนกลับไปเลยนะตัวเองไม่รับผิดชอบสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พนักงานรับไม่ได้ ไม่ต้องถึงกับคนเก่งหรอกฮะพนักงานธรรมดาทั่วไปถ้าเจอกับหัวหน้าอย่างนี้ผมว่าเขาคงไม่อยากทำงานเหมือนกันนี่คือสาเหตุแรกนะครับสาเหตุที่2ก็คือทำงานแบบไม่มีอิสระในการทำงาน นะครับเพราะว่าคนเก่งนะครับที่เรียกว่า talent เนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบคิดชอบทำงานตามแนวทางของตัวเองนะครับบางครั้งคนเหล่านี้มักจะชอบที่จะได้รับแนวทางกว้างๆจากนายนะครับเพียงแต่นายจะต้องบอกเป้าหมายให้ชัดนะเขาต้องการเป้าหมายว่าความสำเร็จภาพความสำเร็จคืออะไรนะครับบางครั้งนายบอกแค่เป้าก็พอแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นคนคิดหาวิธีการทำงานของตนเองออกมาจนได้นี่คือสิ่งที่คนเก่งชอบนะฮะแต่สิ่งที่ทำให้คนเก่งบอกว่าไม่อยากทำงานที่นี่แล้วก็คือ นายเนี่ยบอกทุกอย่างนะฮะเป้าหมายนะ1 2 3วิธีการทำงานนะต้องทำแบบนี้นะ1 2 3 4ห้ามเดินออกนอกลู่นอกทางนะอิสระในการทำงานที่จะคิดจะทำอะไรบางอย่างห้าม ต้องทำตามที่นายสั่งเท่านั้น นะครับถ้าเจอเคสแบบนี้ผมว่าพอคนเราเนี่ยไม่มีอิสระในการทำงานเขาก็จะไม่อยากทำละ คนเราส่วนใหญ่เท่าที่เรารู้สึกผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังก็คงน่าจะรู้สึกเหมือนกันก็คือทุกคนน่ะชอบที่จะคิดชอบที่จะค้นหา นะเวลาเรามีเป้าหมายเราชอบที่จะ เจาะลึกชอบที่จะ search นะครับเพื่อที่จะค้นหาสิ่งต่างๆเพื่อเป็นทางออกเพื่อเป็นวิธีการในการแก้ปัญหา คนเรารู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งนะฮะที่ทำให้เราอยากที่จะทำงานนั้นต่อแต่ถ้าเราไปปิดอิสระตรงนี้ของคนไปเนี่ยนั่นแปลว่าเราไปปิดเรื่องของแรงจูงใจของคนทิ้งไปเหมือนกันทำให้เขาไม่อยากทำงานนะครับนี่คืออันที่2นะครับไม่มีอิสระในการทำงาน ตัวที่3ก็คือถ้าต้องเจอกับการเมืองภายในองค์กรเยอะๆมันก็จะทำให้คนเก่งไม่ค่อยอยากทำงานเนื่องจากคนที่เป็น talent เนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยชอบเล่นการเมืองสักเท่าไหร่ นะครับแต่พอถึงเวลาเข้าไปในองค์กรที่เจอประเภทแบบเชือดเฉือนกันอย่างกับละครนะฮะกลุ่มไหนพรรคไหนหรือว่าเป็นพรรคเป็นพวกผู้บริหารคนนี้กับพนักงานคนนั้นอย่างเงี้ยฮะเข้าพรรคเข้าพวกกันนะครับถ้าทำงานผิดหูผิดตาหน่อยก็เจอแทงเข้าไปทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยคราวนี้ นะครับพวกข้าใครอย่าแตะเนี่ยฮะประเภทแบบทำผลงานแล้วนายบอกว่าไม่เห็นมีผลงานแต่ไปชงคนที่ ประจบประแจงนะฮะให้ได้รับเรียกว่าได้รับผลงานที่ดีรวมถึงได้รับการเลื่อนตำแหน่งต่อขึ้นไปทั้งๆที่ผลงานไม่มีในเคสอย่างนี้คือการเมืองล้วนๆนะฮะคนเก่งไม่ชอบแน่นอนนะครับถ้าต้องเจอกับการเมืองภายในองค์กรแบบนี้นะครับนี่คือสาเหตุที่3นะครับสาเหตุที่4ก็คือถ้าพนักงานไม่ได้รับการยอมรับ นะฮะจากหัวหน้า ไม่ได้รับการยอมรับในที่หมายถึงว่าทำงานกับหัวหน้านายก็ไม่ชอบทำงานกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานก็เห็นเป็นคนแปลกแยกอะไรต่างๆแบบเนี้ยนะครับคือเข้ากับเพื่อนไม่ได้บางครั้งตัวพนักงานเองก็มีปัญหานะครับซึ่งถ้าพนักงานคนนั้นมีปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วคนที่เป็นหัวหน้าควรจะต้องดึงเขาเข้ามาในกลุ่มให้ได้คือไม่ใช่หัวหน้าก็เล่นกับลูกน้องตัวเองไปด้วยก็คือกันเขาออกจากกลุ่มถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย <coughs> ผมว่าเราจะเสียคนเก่งไปโดยที่ แทนที่จะเขาอยู่กับเราแล้วสร้างผลงานนะเราจะเสียเข้าไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับก็คือทางที่ดีนะฮะหัวหน้างานที่ดีจะต้องให้การยอมรับในฝีมือของลูกน้องนะครับถ้าสมมุติว่าเขาเด่นเกินไปเขาอาจจะโอ้อวดจนเกินไปเนี่ยแต่ถ้าฝีมือเขาดีหัวหน้างานเองเนี่ยแหละฮะควรจะต้องดึงเขากลับมาให้ได้ว่าพฤติกรรมที่ เหมาะสมในการทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นยังไงหัวหน้าควรจะโค้ชนะฮะควรจะเป็นพี่เลี้ยงให้เขาด้วยเพื่อให้เขาได้รับการยอมรับจากทั้งตัวหัวหน้าแล้วก็จากทั้งทีมงาน นะครับถ้าเมื่อไหร่เขาไม่ได้การยอมรับจากตรงนี้ครับสุดท้ายเขาก็เดินออกจากองค์กรแน่นอนนะฮะ นะครับนี่คือเรื่องของสาเหตุนะครับที่ทำให้คนเก่งไม่ค่อยอยากจะอยู่กับองค์กรสักเท่าไหร่นะครับสาเหตุสุดท้ายที่งานวิจัยนี้บอกมาก็คือ ผู้นำองค์กร ตัวผู้นำองค์กรเนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับพนักงานคนนั้นสักมากน้อยสักแค่ไหนคือบางองค์กรเนี่ยนะครับพนักงานเก่งๆเขาเล่าให้ฟังเลยนะฮะว่า ดูจากภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยดูน่าทำงานมากแต่พอเข้ามาปั๊บได้ประชุมกับ CEO นะครับได้ประชุมกับ Top Management แล้วมีความรู้สึกว่า อนาคตขององค์กรถ้าอยู่ภายในมือ CEO คนนี้มันคงไม่ไหว นะเพราะจากการพูดการจาจากวิธีการทำงานมันไม่ใช่มืออาชีพเลยถ้าพนักงานรู้สึกแบบนั้นแน่นอนเขาคงจะไม่อยู่ทำงานต่อเขาคงตัดสินใจหางานแล้วก็เดินออกจากองค์กรในที่สุดนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆ5ตัวนะครับที่มาจากงานวิจัยซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเก่าไปนิดแต่ก็ยังใช้ได้นะครับตัวท่านเองท่านผู้ฟังเองถ้าฟังแล้วลองพิจารณาดูก็ได้ครับว่าองค์กรของท่านเนี่ยยังวนเวียนอยู่กับ สภาพอย่างที่เล่าไปหรือเปล่าถ้าเรามีอย่างน้อย3ใน2นะครับ5ตัวเนี่ยมีอย่างน้อย3อันหรือ2อันเนี่ยมันมีแนวโน้มมากนะครับที่จะทำให้คนเก่งในองค์กรของท่านเนี่ยไม่อยากอยู่ทำงานต่อแล้วเราก็จะต้องเสียเวลาหาคนเข้ามาแล้วก็วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยหาคนเข้ามาเสร็จฝึกแล้วฝึกแล้วพอทำงานได้เจอแรงกดดันจากรอบข้างจากสาเหตุทั้ง5ตัวนั้นแล้วเขาก็ต้องออกไปหาออกไปพอออกเสร็จปั๊บก็ต้องหาคนใหม่เข้ามามันจะวนอยู่แบบนี้ไปตลอดฉะนั้นองค์กรจะไม่ได้คืบหน้าไปไหนนะครับดังนั้นถ้าเจอสาเหตุเหล่านี้ท่านเองนะฮะอาจจะต้องร่วมกับผู้บริหารฝ่ายบุคคลเองก็ต้องช่วยกันสร้าง สิ่งที่ดีนะฮะสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานเพื่อไปปิดสาเหตุที่ทำให้คนเก่งออกจากองค์กรไป ก็เพิ่งกลับมาจากหยุดสงกรานต์ยาวนะครับ วันนี้ก็เลยเอาประเด็นเบาๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ฝากประเด็นอันนี้ไว้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ